ถ้าเรายิ้มให้โลกโลกก็จะยิ้มให้เรา ยิ้มรับสู้วันใหม่ มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ สวัสดีกับเช้าวันใหม่ ในวันที่สดใสสวยงามนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ บัญชาพาเพลิน สิบโมงวันนี้นะครับ ผมมีไลฟ์สดที่ช่อง TikTok Theater นะครับ ผมมีเสียงเพลงมาฝากเพื่อนๆนะฮะ และก็สิ่งละอันพละน้อยที่เป็นการสร้างแรงบันดาลใจนะครับ ให้กับเพื่อนๆทุกท่าน เพื่อนๆเข้าไปชมได้นะฮะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่ไหน ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะครับ แล้วก็ผมมีเสียงเพลงเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ลองเข้าไปฟังนะครับ บางครั้งคำถามที่ดีอาจชี้ทางสว่างให้ได้นะครับเพื่อน